ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องตามนะคือเรื่องของตัวเฟดเนี่ยแหละเรา cut ไปแล้วถูกไหมฮะเราเห็นการ cut ในช่วงเดือน กันยานะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะมีการ cut ต่อในช่วงที่เหลือของปี อย่างหนึ่งที่อยากจะให้ตามกันก็คือว่าหลังจากที่มีการปรับลดดอกเบี้ยมาเนี่ยภาพที่เฟดต้องการเห็นนะครับก็คือเรื่องของตัวการขยายตัวเศรษฐกิจ เรื่องของการจ้างงานนะครับยังจะสามารถเป็นไปอย่างที่เฟดต้องการหรือเปล่านะครับภาพของการ soft landing เนี่ยยังจะเป็นแบบนั้นอยู่ได้หรือเปล่า ผมว่าอันนี้คือประเด็นที่เราควรจะต้องตามนะครับเรื่องถัดมานะครับในส่วนของตัวจีน น่าจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเป้าที่จีนทำเอาไว้ 5%เนี่ยดูเหมือนกับว่ายังมีความเสี่ยงว่าอาจจะไปไม่ได้ถึงเป้าอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็คงต้องดูกันนะฮะว่ามาตรการที่จะออกมาเพิ่มเติมเนี่ยจะสามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้แค่ไหนนะครับในประเด็นที่3นะครับก็คือผมว่าในเรื่องของตัวการเลือกตั้งของอเมริกานะครับอันนี้เนี่ยเราเห็นภาพค่อนข้างชัดนะว่า 1 เดือนต่อจากตรงนี้ไปเนี่ยมันยังมีความผันผวนอยู่ เพราะว่า 2 ฝั่งเนี่ยมีนโยบายที่ต่างกันค่อนข้างเยอะ แล้วในภาพของตัวนโยบายที่ต่างเนี่ยมันก็อาจจะนำไปสู่ภาพของตัวความคาดหวังที่ต่างกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทั้งคู่ยังมีความสูสีกันอยู่ ประเด็นที่ 4 ในส่วนของตัวไทยเราเองเนี่ยนะครับภาพของตัวมาตรการอื่น ๆ ที่จะออกมาในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง การกระตุ้นเศรษฐกิจที่เหลือที่จะมีในช่วงปลายปีมีอะไรที่จะออกมา มาตรการตลาดทุนจะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมว่าภาพของตัว Set Index เนี่ยเราแรลลี่ขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาพอสมควรนะครับ แล้วทำให้ valuation เนี่ยเราวิ่งกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตามก็คือว่า EPS หรือว่าการเติบโตของตัวเศรษฐกิจหุ้นไทยเนี่ยยังจะเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนได้หรือเปล่า เพราะว่ามุมมองของเราคือเราคาดหวังว่าผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังนะครับต่อเนื่องไปในปีหน้าเนี่ยจะมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีครับ